รู้จักต้นพีไหม
ครับรุ่นต่อไปนะครับแก๊สโซฮอล์95ครับตอนนี้33ลำแล้วนะครับใครจะมาสมัครมันบักรวนเลยครับ
ช้างครับช้างเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว ผมต้องการความรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราหลายรุ่นมาก33คู่รออยู่นะครับสำหรับแก๊สโซฮอล์95ตรงกลางนะครับ600 เมตรนะครับคือข้อพิสูจน์นะครับช่วงหลังๆนะครับช่วงหลังๆเนี่ยสนามจะสั้นลงสั้นลงนะครับและบางสนามเหลือ400 คนนะครับแต่วันนี้สนามคลองส่งน้ำของเราครับผมเคยจัดตอนนั้นท่านนายกประจวบลีลาพัฒนากรนะครับท่านนายกจวบนะครับผมเคยวัดกิโล5ที่เนี่ยนะครับผมวัดเองกับมือเลยกิโลนะครับถึง600 เมตรเป๊ะนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อจากนี้นะครับคู่เนี่ยเข้าขอเนี่ยเป็นเสียใหม่ลังเทพ2นะครับที่เสียไปชื่อหนึ่งแล้วเป็นฝ่ายน้ำเงิน นะครับปะทะกับ โอตรอบายช่างหนึ่ง นะครับโอตรอบายช่างหนึ่งและคู่ต่อไปนะครับเป็นออสบางแค ผู้ใหญ่บุญส่งนะครับปะทะตั้มวัดใต้บางช่างหนึ่ง สี่รอบต่อไปมารอเลย ออกจากจุดสตาร์ทมาได้ทั้งคู่นะครับออกแล้วเอาแล้วครับยาวๆกันมาครับคู่นี้เดือดแน่นอน
ออกมาพร้อมๆกัน
ดูจากน้ำ มาเดียวกันมานะครับตอนนี้เบียดเบียดครับตัวติดคุกกี้ไฟฟ้า
ต้อง
เป็นนะครับฝ่ายแดงชัดเจน
ไปครับไปนะครับแดงไปนะครับโอตอนะครับไปทั้งหนึ่ง
คู่ต่อไปนะครับออสบางแคบายเบียด
เข้าไปนะครับ
นะครับแขวนขอแล้วตั้งนาฬิกาเลยนะครับ ไปจุดสตาร์ทเลยครับ
ตัดเรือจุดสตาร์ทนะครับ โอ๊ตบางแคไปผู้ใหญ่บุญส่งนะครับ ตามมาใต้ไปทั้งโหนดสี่ ลำเรือขึ้นจุดสตาร์ท
คู่นี้นะครับ คู่เนี้ยผมมองว่าค่ายหนึ่งค่ายใดต้องเข้าวินสูงสุดแน่นอน นะครับคู่ที่ออกมา ออสบางแคบายพี่บุญส่งครับสตาร์ทตั้มวัดใต้บายช่างโหนโอ้โหชื่อครั้งนี้มันขาด
แกสุดยอดมันต้องอย่างนี้ เหี้ยไม่ใช่ให้กรรมการมาด่าอยู่ได้ในชิบหาย
ใครแหวน ใครแหวนขออยู่
นะครับขับชอบแดงนะครับเชียร์ออสบางแคบายผู้ใหญ่บุญส่งหนึ่งชอบน้ำเงินก็ตั้มวัดใต้บายช่างโหนกสี่คู่นี้การันตีได้นะครับ นี่ครับเป็นมือต้นๆของประเทศไทยทั้งนั้นครับที่อยู่สมุทรปราการเราครับมือต้นๆของประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ รวมที่สมุทรปราการนี้นะครับ
เฮงบริการปะทะตั้มวัดใต้บายช่างโหนกหนึ่งไปจุดสตาร์ทเลยนะครับไปจุดสตาร์ทเลย แต่เป็นเจ้าเล็กหล่อนะครับ คนนี้นะครับก็จะเป็นฉายาของเขาที่เจ้าเล็กหล่อนะครับมืออาชีพยืนแท่นอยู่นะครับคนนี้ธรรมดาที่ไหนครับสองตอนได้กระตะได้อีเป็ดได้หมดไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะครับถูกยืมไปแล้วมันยังไม่คืนนะครับ นะครับเพื่อนต้องไปนะครับอย่าช้านะครับ
เราถ่ายทอดสดไป188ประเทศทั่วโลกนะครับโดยดีเจไก่ไลฟ์สดผม
ก่อนที่ คุณอภิยาแก้วบัวสายจะเดินทางถึงนะครับผมขอจบรุ่นนี้อย่างสวยๆนะครับ
ติดแล้วนะครับติดเครื่องแล้ว
ออกแล้วครับยกตามมาแล้วอย่าจ่ากันมาครับโชคที่มันนะครับเฮงบริการอยู่ฝ่ายแดงตั้งมาใต้บายช่างโหนกนะครับอยู่ฝ่าย น้ำเงินไม่มาดีกว่าวะเอาชัวร์ ชิวๆนะครับนะครับฝ่ายแดงนะครับ
แดงเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ
ช่วงนี้นั้นนะครับมาลุ้นกันคู่ต่อไปนะครับเชียงใหม่ลงกลึงตามวัดใต้บายช่างโหนก3นะครับไปจุดสตาร์ทเลยครับไป3หรือ5วะเนี่ย5 5 5นะครับ
เสียแต้เสียใหม่ลงกลึงนะครับ2กับตั้ม วัดใต้บายช่างโหนก5ครับลำเลียงที่จุดสตาร์ทครับ ผู้เมื่อกี้มาลำเดียวนะครับ ต่อนิดเดียวนะครับมาลำเดียว
นะครับให้ความร่วมมือนะครับอีก40ลำนะครับรุ่นเดียว40ลำนะครับทำสถิติสูงสุดเลยวันนี้ นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นของแก๊สโซฮอล์95ตอนนี้ยังไม่ปิดรับสมัคร40กว่าชื่อไปแล้วนะครับ
ตอนนี้สิทธิ์ของท่านนะครับสิทธิ์ของท่าน
เชียงใหม่ลงกรุงนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นฝ่ายแดงปะทะตั้มวัดใต้บายช่างโหนก5นะครับ
มากันหรือยัง
นะครับ แป๊บหนึ่ง ครับนำเรือจุดนั้นนะครับไปถึงยังนะครับเป็นคู่ของ สมัยลงกลึงครับกับตามวัดใต้ใบช่างโหนกนะครับ ติดเครื่องแล้ว
รีบดึงหาเข้ามาด้วย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วยาวกันมาคู่นี้ยาวมา ยาวมาคู่นี้ฝ่ายแดงเชียงใหม่นะครับตั้งวัดใต้น้ำเงิน เจ้าเยียบกันเลยครับเจ้านัดนะครับเจ้านัดประดิษฐ์นะครับเจ้ายาวกันมา ชัดเจน ไอ้นัดฝั่งนู้นอ่ะ
น้ำเงินนะครับเข้าไปตามมาใต้ใบช่างโหนก5นะครับ
คู่นะครับมีสิทธิ์แข่งใหม่นะครับในรอบต่อไปในคู่ต่อไปนะครับกับตั้มวัดใต้ใบกระดูก3แข่งได้หรือไม่แจ้งด้วยนะครับแจ้งด้วยนะครับ นะครับรู้สึกการเรือเจ้าเล็ก1 2 3นะครับเจ้านัด4 5 6ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะตามนี้นะครับ กับความเข้มข้นเราก็เข้มข้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไปถึงคู่ที่8แล้วนะครับจาก11คู่นะครับจาก11คู่ กับคู่ที่8นะครับเป็นเสี่ยใหม่ลงกลึงนะครับปะทะตั้ม เอาไปสุกตามมาแล้วนะครับไอ้แจ็คแดงนะครับเชียร์เสี่ยใหม่ลงกลึงตั้มวัดใต้ใบกระโหลกเป็นฝ่ายน้ำเงิน เบียดกันมายาวๆกันมาเอาครับออกมาแม่เขาจุ๊บไปเลยนะครับโอ้โห นะครับก็ชัดเจนนะครับเป็นช่างโหนกนะครับเข้าไป
น่าจะเป็นน้ำเงินนะครับ
เข้าไปจุดตามมาแล้วนะครับและเป็นผู้ช่วยของผู้เชียร์แดง วันนี้นะครับโอ้โหตีคู่ขี้กันมาเบียดกันมาเอากันเบียดกันมาเบียดกันมาโอ้โห น่าจะค่อนข้างอ่ะ
ดูแป๊บบ้องสักนิดหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
โอเค
ผลปรากฏว่าน่าจะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะดูแล้ว อ่ะ
อย่าช้านะครับอย่าช้านะครับให้แสงขอก่อนได้เปรียบนะครับเขาไม่ไปจะ ด่วนเลยด่วนเลย นำโชคมาตัวที่ผมย้อนไปแข่งอีกหนึ่งรอบนะครับกับตั้งวัดใต้ใบช่างหนอ ไปเลยครับ ครับออกไปแล้วนะครับ ช่างโหนกหกออกไปแล้ว นำโชคครับนำโชคบอยสวัสดิผลครับนำเรือจุดสตาร์ทด่วนเลยครับนำโชคบอยสวัสดิผล2ไปแล้วครับผู้ต่อสู้ไปแล้วนะครับอย่าช้านะครับ